อ้าว ลองถังแก๊สใหม่ ขี้งัวมาส่งเรียบร้อย
ยกขึ้นยกไป ยกไปหัวคนอ้าวไปดีไว้พี่
แก๊สมาแล้วเด้อครับแก๊ส
ยกตัวนั้นออกหน้ายกตัวนั้นออกเชื่อลงเลย
คนค่าถังบ่
คนอยู่ในนั่นละ
ลงไปได้เห็นบ่
เออ ลงกับจังคนค่าถังได้
คนค่าถัง
ยกขึ้นมาเนาะไป
เอาผัวตาก่อนบ่
เดี๋ยว เอาเนาะคนละหนึ่ง
โอ้
เดี๋ยวน้ำใส่ก่อนเนาะ ก้อนผงใส่ตาเลย
ยาทาลานเอ้ย
มีแล้วสิมึง
เอาน้ำใส่ไม้ข้นบัดนี้
อาบน้ำไฟควันม้วนรอดถูกแล้วเดี๋ยวนี้ถูกแล้ว
หน่อยอันเอาสายมาต่อใกล้ๆนั่น
สายตัวนี้
สายตัวเขียวอันสั่นอยู่ไส
มุดน้ำ
เหยียบสายตัวสั่นนั่นหน้าอยู่ถังนั่น
คุณพี่ฝากถัง
เออสั่นถอดออก
ตัวนั้นบ่ได้ก็บ่ได้มาต่อเลย
นายพลนายพล มาเข้าวิโอเลยที่ล่ะสิสัมภาษณ์นี่
เนี่ยนี่
บ่แน่นพี่สูบซื่อๆสูบซื่อๆ สูบซื่อๆของงอนั่นถอดเลย
ของงอว่าซั่น
หมุนของงอนั่น ของงอตัวสูบทางล่างนั่น โอ้พระเอกซ่องเด้อนี่ เออ เอาหัวหน้าสอนวิธีอัน มักขี้งัวขี้ควายเนี่ยเอาหยังคน
เฮ็ดพร้อม
เอาน้ำสมกับขี้ควายขี้งัวครับ
เอาเฮ็ดอันเอามือบ่คน
เอาน้ำใส่จิล่ะ
กำลังมักบ่เจ็ดใหม่
พิธีกร มันย้ายจิล่ะมึงน่ะ เดี๋ยวกูให้คน
ไปหาแนวมาคนไปตัวนี้
มือดอกคู่ร้อยคู่ร้อยดอก
ว่าบ่
แม่นมือคนได้แห่งคนดี
ไม่ได้ไม่เอาให้มือล่ะ
ว้าย
ไม่ได้ไปไหนเว้ย
เอา
นี่ไม่นี่ตั้งอยู่นี่
เออเดินจ้า
นี่ใกล้ๆนี่
ย้อนเป็นตาแล้วบ่เห็นหยังเนี่ย โอ้ยไม่ไกลเลยนะ นี่ล่ะ เขาสิเบิ่งดีแนวนี่ล่ะบ่ต้องสัมภาษณ์ดอก ให้กันเล่นคือ
มีแต่เฟืองกับหญ้า
เป็นหยัง
เอาหัวหน้าคน
เดี๋ยวนำไปอีกแล้ว
นี่มันเรื่องดีเนาะเขาย้อนของสิบ่งามบ่
ให้เขาปุ๋ยแล้วติ
ช่วยแล้วเราบ่หอมมัน
นั่น ครับ
ตายเนี่ยไปตัดต่อเอา
นั่นน่ะ
อ๋อตัวนี้มือสมัครเรียนก่อน
ไปไล่ไปอันเบิดหันบ่เวลาอันบ่พอมันช่องมันบ่รับพื้นที่มันบ่
เสียวอันตู้สั่นน่ะนะอีเนี่ยมันสอนอยู่แต่ว่า มันคนละอันตัวนี้
มันเด็กโรงเรียนมากให้มันสอนนี่ล่ะ
มันสอนข่อยแล้วแต่ว่าข่อยจำบ่ได้เบิดมันหลายอัน
ยี่สอนไหนพอสอนลูกแน่นอนน่ะเนาะ
เดินอีเนี่ยอาจารย์น่ะตัวมันสิสอนอาจารย์เนี่ยมันตัว
อาจารย์เนี่ย อาจารย์สอนให้พ่อเนี่ย
เออมันก็เริ่มจากศูนย์นี่แหละคนเนาะ เออ
อาจารย์สอนพ่อ
เอาหัวหน้ามือคนซอยนี่ติล่ะ
เราคนเราก็เรียกเลย
เดี๋ยวเร็วเร็วเร็วอันพระเอกซ่องกัน
โอ้ย
เออมือคนนั่นตั้งธรรมชาติ
เฮ้ย
ใส่เพียงไหนน่ะ
ใส่รถใส่จนเต็มก็ได้
เอาไป
บ่
เรื่อย
บ่มีปัญหา
ไปเรื่อยๆ
กินละ20 บาทมันก็หานี่ยัง
นั่นบอก
แม่นตัวนี้
ยัง
ยางพารา
ก็หานี่ยัง
เสื้องามพร้อม
บ่ได้แต่สยางเส้นเดียวนี่
มียางตัวเดียวเท่านั้น
เออ
มันยาวเนาะมันตัดเกินไป
มันบ่แม
บ่ได้บ่ยาวเลย่นี่ซ้ำนี่ละนี่
นมันยาง ตัวนี้เขาเอายางพารามาเฮ็ด
แต่ว่ายางมันไปขายโลละ20 บาท
เออ
เท่าก็ไปเท่าสามนี่หำที่คน
เห็นพ่อโลกจี
อันนี้มันสิพ่อขีดหยังนี่
เหนื่อย
มันไปขายไส
ไอ้คน
23เท่าไหร่
ส่วนคน เจ็บมือเศร้าเลย
เก็บยังไว้แท้
มันไปประมูล ตาเขาจนเที่ยงก็ไปขาย ที่คนแต่หอดปั๊บสั่งปั๊บ
มันบ่ทันเขามันบ่ทันเขาเขาขายไปบ่ได้ฮอดขวบเขา เอาในหูเบิดเนาะ
อยากได้ขวบคือฮอดบ่ฮอดมีแต่ของต้องเก็บเลยมือประมาณ เออต่อไปมันจะสิลงหลอก
บัดนี้มันบ่ได้บ่เจ็บ
มันมาทุกวันพฤหัส
เออต่อไปมันยังสิลงหลอกคันสิไปหามันบ่ได้ลงหลอกเขาเทื่อหรอก